ระวังตัว ระวังตัว
น้ำออก
ปัง ปัง
อย่าอย่าบอก
มาเล่นปลา
ไม่ช้าไหม
ฮะ
มันจะเป็นมันจะเป็นปลาโลมา
มันจะเป็นหนังอ่ะ
ปลาจะเป็นปลาโลมาโอเค ชื่อด็อกกี้นะชื่อด็อกกี้
เขาชื่ออย่าง
ไม่ไม่พวกเราไม่ไม่เล่นเจ้าหญิงเจ้าหญิงเราไปเออพวกเราไม่เล่น เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
อุกาเมื่อกี้เรา
อัดคลิปไง
เล่นขโมยอยู่
พวกเธอเล่นอะไรกันคะเนี่ย เล่นขโมยผู้การจะเล่นเรื่องอะไรคะ
เล่นโลมา
เล่นโลมา
เล่นเรื่องขโมย
เล่นขโมย
เล่นขโมยก็ได้
เล่นขโมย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 อยากเล่นขโมยอ่ะมันไม่ดี
เล่นขโมย
โอ้ใช่ไหม
เล่นขโมย
พวกเราไม่ต้องเล่นเลยอ่ะไปเล่นอย่างอื่น
พักแล้วอยู่ตรงนู้น พักส่วนคนฮะ ถ้าจะเป็นเรื่องขโมยแล้ว
ไปไปไปเล่นต่อ
เอามาบอกผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ผู้ฮัก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนะคะ
ขโมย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 
ฮักบอกหน่อยเร็วฮัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปไปซื้อของก่อน
ไปซื้อของก่อนโอ้โฆษณาก่อนนะคะ อ่าโฆษณา
ขโมยขโมย ขโมย ขโมย ขโมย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  ไปกลับไปบ้าน ไป
โอ้
โดนหัวฉันตีนพี่ก็เจ็บ
ทุกคนดูนี่ เดี๋ยวมันกลับไปบ้านแล้วเขาก็บอกว่า
ไม่เฮ้ยไม่เงินหายไปไหน
หมาแล้ว ไปแล้วจ้า
ฮะ เราโบนัสไปซื้อของ ไปซื้อ ขโมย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 ไม่ไหวแล้ว เขาก็สงสัยว่าทำไมทำไมตังค์พักหาย
ตังเหลือ
ตังค์หาย
ฉันเก็บไว้อย่างดีเลย ไปไปตรงไหนก่อนโอ้โห
โอ้ยเจ็บระเบิด
ระเบิดไปทุกคน
ระเบิดปืนใหญ่
ยา เราก็ต้องเติมน้ำใหม่ ไปเติมใหม่เลย
รอใครล่ะ
ฮะ
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยฮักบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ ด้วยนะคะ เออ
เติมให้มันถึง